เรียนรีน้ำสนน้ำหยังอยู่
เธอต้องขอบคุณใครพูด
เออ วันเกิดผู้ใดอีกบัดนี่
ขอบคุณพี่หนูบนด้วยนะครับโทรส่งสัญญาณนะฮะ
วันเกิด
แต่โทรส่งสัญญาณยังอันเหยียบแม่นมัน
วันเกิดผู้ใดวันเกิดผู้ใด
แต่ผันยังจุดเทียนมาพ่ออยู่
วันเกิดนางเอก
โอ้ยวันเกิดครู่จิ้นบ่โอ้ยเนาะ
มันเกิด มันเกิดน้องไผ่ตัวจาน
โอ้ยมันไม่ป้าติ
โอ้ยในป่าจังไหนเนาะเอาเธออยู่ดีไม่แห้ง
ปาดเอาเธออยู่ดีมีแห้งมาละเออเอาเอาครู่จิ้นเพิ่นเกิด วันเกิดน้องอุ้มอ
เทียน เอาเสียบไฟนะเสียบืไฟ
ม
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะเสื้อไฟอะไร
เออ
โอ้ปาดปาดปาด
วายุก็ปิดไฟยังขึ้นมาแล้วก็ปิดไฟเอา
เออ เขาด้วยความว่าเขาตื่นสวยเขาตั้งใจไว้สั่งดอกกุหืลาบให้เธออย่าง
อ มคือว่าดีแต่ว่าน่ะว่าน่ะ
เออ
โทรหากับเย่บนอย่างดีเย่บนกับว่าเย่คืออยู่ออกมาคำเจ๊ว่าซั่น
เออ
อืม
บันเพียงกับว่ามีดอกกุหลาบขายเนาะเธอมันก็มีแต่ดอกดาวเลี้ยงเขาก็เลย
แล้วมาบอกฉันนั่น อะไร
โอ้ย
ได้เค้กนั่นล่ะ
เทสบีดีนะครับเธอ
เออครูจินแม่แน่นอนได้ปะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ครูจินเซอร์ไพรส์กัน
ปลา แมนครับผม
แน่นอนแน่นอน
เสื้อไผ่อีดีค่ะ
เออเออเอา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 
บ่ได้ตั้งฉากเลยยางขึ้นมาเกาขาขึ้นมา เอ้าคือปิดไฟได้สิวะ
อืม
โอ้ยตั้งใจนะเที่ยแรกเบ้ากล้าเบ้าได้เตรียมปากได้พี่น้องเที่ยแรกผมบอกไปเลย
โอเค
เสื้ออะไรเนี่ย
ผู้ที่สองในผู้ที่สองในชีวิตได้เกียรติจากผู้
ผู้ใหญ่
เอาผู้แรกผู้ใดล่ะ
คนแรกคือหมูสนิทอีเกียน
เอา
เพราะว่าหมูสนิทมีสองคนเกียนกับแซก
เออ
นั่นสินะ อันนี้ผู้ผู้ที่สองในชีวิตที่ได้เค้กจากภูมินันทพล
ว่าต่อ
ว้า
นะครับผม
อ่าโอเค Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดน้องอุ้ม
วขอบคุณ นะคะเค้ก เค้กสวยมากเลยทุกคน
เออกับผู้หญิงไงล่ะครับ
เค้กน่ารักมากเลย
อืม
สวัสดีครับเธอ
เอ็น
โอ้
เอ้ย
บอกไงคือนัดกันมาบ่ นัดกันมาแล้วก็ไม่เขาเสื้อไผ่ยังสิบ่
ไม่ได้นัดกับน้องอุ้มแต่นัดกับน้องฟุก
อ๋อ
เออเขาเรียนตาปิ้นมาหันนี่ได้ยินแต่เสียงไปรี่อยู่มุมนั่น
อืม
ว่าอยู่
เทียนกระจุดว่าเบิด
สะพ่อบอกเบลบ่อยู่เฮือนล่ะแม่สนะมันมาถ่าเสื้อไผ่เขาเนี่ยบ่เบล
เกิดคือสิมาเอาร่างอยู่สำนักงานวะที่
โอ้ถ่ากินเค้ก
ใส่
จริงเราจังมากเอาก็ได้
ใส่บักเกียวเกียวเกียวหน่วยโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปกันไว้แล้วกันหลักกันไว้แล้วกัน
อ่าอ่ากันมาซะก่อน
เห็นแต่เสียงไฟรถเย็นหูบนเนาะ
เอ่อ
อยากตัวนี้โอ้
อิสราเอลไปถ่ายคลิปรัดไว้ว่าหั่นน่ะบ่สิไปดันเข้าไว้
คันนี้คันนี้โอกาสก็สิได้สร้าง
พญาน้ำคนเขาซ้ำ โอ้
ดอกไม้ให้อยู่เนื่องจากเขาตื่นสวยแล้วแหละเธอวันนี้เขาปวดหัว
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม อ่าโอเค โอเค Happy Birthday
เอานางซะก่อนนางซะก่อนิ
สุขสันต์วันเก ด น้องอุ้มนางเอก สาวประจำทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเออคู่จิ้นเพิ่นอันยังก่อนอันเสื้อไพ่เอาเค้กมาให้
บ้านฮักอีเอฟครับ
บ้านทาง AF ค่ะ
บ้านนางเอฟอืมเอาอยู่ดีไม่แห้งได้อล่ะเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อ
แต่ว่าอันนี้ ของฟูงนันทพลผู้เดียวเลยครับ ผมอันพี่น้องฝากมากกับมีอยู่ แต่ว่าอันนี้ของฟูงนันทพลโดยตรงเลย
โอ้อันนี้อันนี้ของผู้เดียวเลย
แม่นครับผม
อืมพุ่นนะเออเอา
บ้าตีของมาเกี้ยวด้วยไปเหี่ยวยาชีวันมันเป็นของขวัญมันเกิดเนาะเจ้าบอกเจ้านางการ์ตูนเด้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบักนั้นไหมคือว่าจะไปสอนขวัญสอนหวกใส่
มืออื่น
อยากทานรูป
โอ้ยถ่าอยู่ไหม
เออ
ถ่ายรูป
ป้าไป
เขาก็
อืม
สิให้ให้
เออเอาสันเอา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 พอดีละมาพร้อมหน้าพร้อมตากันบาดนี้ก็สิส่วนไปกินหมูกระทะตัวบัดนี่ไปซื้อมาแล้วเด้ดีโด
บผม้
โอ ยเนาะ
วางคนป่วยจันนี่นี่
คือดีแต่เนาะไป หากินหมูกระทะ เรียนเชิญ น้องนางเอกน้องหนูบนเออโตโต้
ไปแต่งตัวว่าสุภาพอยู่เด้อ
เอ็ดดี้ป้าไปกินหมูกระทะ
ไปบ่ใส่ขาสั่นนี่คนเห็นไง
พี่สาวโคราชซื้อให้ก็เลยไปซื้อมาอยู่ที่บ้านนี่แหละ
หนาสงสารเนาะ
มันเป็นหมูกระทะดอกสีเฮ็ดเป็นเสียบปลั๊กเอาเลย
เขากำลังสิว่าเอา
มันจังสิกินง่าย พอดีละเอื้อนไปกินน้ำกันทุกคน
เอาเข้าไปรีแก่คนเนาะ
ไฟปึ๊บ
เนาะไปน้ำกันเนาะ
เธอเบิ่งจักเฝ้าเอาเฝ้าเอาเทียนกับจุดว่าเบิดเราเยนุบนโทรมาส่งซีกอยู่ว่ามันเยนุบนฮอดวังนี่แล้วเนี่ยโทรมาส่งซีก
คนละคำสองคำเหมือนยังดี โอเค ค่ะ ไปกินหมูกระทะบัด
โทรมาว่า
กินหมูกระทะประจัน
อยู่เฮือนอยู่เฮือนซื้อมาแล้ว
เอ้ยโทรตอนไหน
บอกกด
เอ้ ยร้ายนะ
กดโทรแต่ว่าบ่ได้รับเด้กดโทรบ่ได้รับ
ร้ายนะ
โอ้ยเรียกออกจากใจเลยนะเนี่ยเธอ
อ่าเรียวอยากใจเลย มันเหลือก็มันเหลืออันเดียวทั้งร้าน
บอ
ไว้แนวไหนวะ
ให้ผมบอกอยู่บ่
บ่ว่าจังไหน
ผมละพาไปซื้อ
บ่ว่าจังไหนเออเอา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 
นี่ละผู้มาไปซื้อผู้เดินเลี่ยง
ไปไหนเค้กไปไหน
ตัวไหนถือกบหมูครับเพิ่นว่า
โอ้ยตัวไหนถือกมู
โอ้ยมันกลับเอาว่าเอาหน้าเอาตากูจะเฮ็ดเนาะโอ
แม่นความเขาบ่ล่ะ
้ยเนาะ
กูบอกกินตู้ไปทั้งเจ้า
แม่นความเขาบ่
โอ้ยกันแต่ละเทอมฮะ
แม่นความเขาบ่
มันก็แม่นความจริงเลยล่ะ
อันไหนถูกสุดวะที่
อันเอาไปฮอดเนาะเห็นแต่อัน
มาได้เลือก
สวยมากเลย โอ้ เล็ก
ร้านขายเค้กมาแต่โลละร้อยมาแต่เอาเค้กขายเป็นโลบ่ครับสำหรับ
เออ เออ อันนั้นหมูกระทะบ่
โอ้ยบ่อ่านบ่ดีๆเนาะหมูกระทะช่างขางตัว
มันอยู่ห่างกันนะมาออกจากใจได้เนี่ย
อืม
การออกจากใจโดยตรงเลย
บ้านอิหยังก็บ้าน AF
บัตร AF ค่ะ
อืมบ้านครูจินเพิ่นพากันเป็นครูจินกันแล้วพี่น้องครับฝากติดตามมาเด้อบ้าน
แล้ว
AF เขาไปติดตามจังได
อันในกลุ่ม
เฟซ
ในกลุ่ม
Facebook ครับผม
บุ๊กค่ะ
อ๋อในกลุ่ม Facebook นะครับ
แม่นครับ
ที่เรียนอันกดเข้าไปพิมพ์เข้าไปนะคะพี่
บ่อยาก
อืม
น้องคะ
AB บ่อยาก
ผู้ใด
บ้านฮัก AF นะ
AD บ่
ผู้ใดอยากติดตามเพิ่นนะครับเด้อเองน้อง
คะมูฟุกเพชรลำเพลิน
บ่อยาก AB บ่อยาก AD บ่
น้องฟุกกับอันน้องอุ้มนะครับเพิ่นจับเป็นคู่จิ้นกันพี่น้องเด้อฝากไปติดตามเพิ่นนำเด้อ
เนาะ
เออบ่แน่นะพี่น้อง
นะครับ เออบ่แน่ดอกแนวใด
จำดีเฮ็ด
อ่ะ
เออ
บ่แน่ละอาจผู้หญิง
บ่อยากเป็นเอ็น
เออ นี่ละน้องไฟเบิ่งหน้าน้องไฟ
เอ้ยแม่ป้ากันยังวะ
เออยังอีกเนี่ย
เอาเอ็ดให้เลย
เอา
เอา
โอ้ย
อ๋อ
เจ้าอย่านุ
เอ็ดให้ก็มีบ่
ไอซิมี่
เจ้าอย่านุบนไม่ใช่
เออ
เออ
เอา
เออ
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ดให้นี่บ่เป็นคู่จิ้น
ฮะ
คู่ให้มีแต่ให้อย่างเดียวสองคนน่ะ
เอเอเฮดบีไปเลย
เออ โอ้ยเฮ็ดดีปาดมันคือหลายแต่ว่า
เอเฮดบีสามอะไรเฮา
เออ
เอออะไรมันเอาเรื่องเนาะ
บาดนี้ปะ
ค่ะ
ไปไสบ่เนี่ยไปกินหมูกระทะพอดีเลยวันเกิดอยู่ใส่กันรถเฮาไปซื้อมาแล้วเด้
ว่าเขาจะไม่ยากจาก
อืม
ถ่ายวิดีโอป่ะนี่
โอ้เขาสิมีแนวแซ่บอยู่บ่บาดใดโอ้ขอโทษขอโทษสนะเออถือว่าบ่สวนสนะ
บอกว่ามันว่าถ่าย อ่าเสียเขาเนี่ย
ก็เลยเลยได้
โอ้ยอดี เอื้อนไปนี่ล่ะเอื้อนกันไปนี่ล่ะ
ครับ เขาอันเขาเยอะๆเขาจะไปอัน
เขานี่ละไส้ โอ้เธอ
อ๋อ
อืมอืมอืม
ไปพี่ได้ได้ก็ได้ละคนละหลายละเอาไฟมาผูกตัว
บ่ได้
โอ้
บัดนี้
เปิดคลิปบ่ได้
ยเนาะคือว่าดีแต่บาดนี่
เดี๋ยวหูยังอีก
เอา ผูกเอาขวัญนั่นแหล้วรถลงคลองนั่นแหล้วบ่แม่นผูกเอาหยังได้ผูกเอาขวัญรถลงคลองนั่นเด้อเดี๋ยวนี้เออเอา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 
น่ารักมากเลย
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งเจ้าของวันเกิดลำลำรวยๆขอให้โชคโชคปังปังมันหมานแฟนคลับ FC เยอะๆมาไล่ล้นคอล้นหูล้นหางพุ่นละโอ้หางบ่มีล้นหูล้นคอ
เอาเธอ
เออเอามันหมานปังปังเด้อลูกเด้อนะครับน้องอุ้มนะครับฝากพี่น้องแฟนคลับ
เขาบอกว่ามีหยังให้ดอกเธอ
FC เฮา
คอยกันแย่ชิงที่ที่
ติดตามน้องอุ้มด้วยนะครับปีนี้มาสังกัดหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
ส่วนพอลุงกับบ่มีให้กันแล้วเจ้า
ผู้ป้ามากกับแม่น้องหนุบลนะครับหนุบลคนเดิมนะครับผม
เขาก็แย่ โอ้เช้าแล้วลุงอะไร
น่ารักเหมือนเดิมนะครับ เอาไม่ยังอีกวันนี่
แจ๊ค
เออเอามามามา
เขา
มาถึงงานไป
มีงานอย่างผู้ใดฟักลาบ
ผูกแขนผูกแขน
วันเกิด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 แม่เซียว
บ่ผูกแขนผูก ผูกแขนลดลงคว้างอะไรเอิ้นขวัญ
วันเกิดแม่เซียวเขากับว่ามีหยังไงเธอเขากับมีสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาแหละเธอ
เชี่ยวตี
อืม
เอาเกียมเขาหอมออซาแต่ละ
นะ
เออยังบอกเขาหอมแก้มนะ
เยี่ยม
ว้า
ขันบ่กล้าที่ลงที่บ่ดีก็สิ
เยี่ยมฉากฉากจังเล็กช่องบงนี่มันกูนี่ก็บ่หอมเนี่ย
ว้าย
อืม
อืม
เอา
มานั่งกันเดือ
ว่ากันไปพี่น้องมวนซืนหัวเซลนะครับผม
เอามาเกยกินกับบังเฮ้ย
เอา
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้แค่นี้นะพี่น้องครับ
หากินเค้กก่อน
เอา
พี่เสือตา
ช่องไผนี่
ช่องหมาลำมักจมครับ
เอาเครื่องไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องว่าสันว่าโอ้ยเบลไทยให้
แม่นครับ
เออเอาเอาสันเอาซูมเข้าไปมิสเตอร์บิน ซูมเข้าไป เออเอาดีอกดีใจพี่น้อง
ดีใจว่าคือใจได้ใจเสียว่าโอ้
อืมอืม
นั่นนั่นนั่น นั่น
คือยัง
นั่นนั่น
มึงแต่ซ้ำนี่มึง
กับว่าอยากเขาอยากอายเนาะ
เออ
แต่ซ้ำนี่เออ
คือยังกับว่าอยากกูอยากอายมันกูอยาก
ยังก่อ ดีใจหรือยังก่อเอาไปดู
คือยังกับว่าอยากเขาอยากอายเนาะ
เอาเจ้าไปเฮ็ดนี่ล่ะสองคนน่ะ
อะไรแค่ที่ไหน
โอ้ยจะเห็นน้ำปากสิเปลี่ยนแล้ว
เออ
บ่บ่เอ็ดดี้ดีใจหรือใจเสียยังก่อน
เจ้าใจใจบ่
เออดีใจคือเสียใจวัน
เออ
เออ
ถั่ว
เออถามพี่บ่
บ่ถามผู้หญิงไหม
วันเถอะ
โอ้ถามผู้หญิง
ผมก็ว่าดีใจแล้วเนาะ
เออ
ดีใจค่ะดีใจ
ก็ได้เจ้าจัง
ดีใจดีใจดีใจ
เจ้าจังกล้าไปเสี่ยงล้มเสี่ยงตายนะมันปานนั้นเอา
เออ
แต่ว่าก็สิกลัวเจ้าของยากอยู่
เอาชีวิตเจ้าของก็บ่รอดด้วยนะมาปอกหัวมาจักปองเลย
โอ้ย
มึงนี่สิว่าได้ใจเนาะ
อ่าเอา
เอาอีหลีจ้ะ
นอนแก่
คู่จิ้นคู่จิ้นคู่จิ้นบ้านดีเอฟว่าสันบ่เอาคือว่าดีแต่บ้านดีเอฟตัวนี้
คันคันบ่คำบ่ได้แท้ๆซอดดอกกุหลาบขาวน่ะขาวส้มเนี่ย
อื ม บ่เป็นหยังไอ้ไอ้เห็น
เขาโทรหายายบนอย่างนี้เขาสั่งมันสิทันบ่ให้ยายบนยายบนก็ว่าเหี้ยคือบ่ออกคำแท้ว่าซั่น
แต่ว่าของกูบีบ้านเอเฮดเนี่ยเขาจะเอาดอกกุหลาบดำพุ่น
โอ้ เอา
ความหักดอกความหักอมตะ
อ่า
อันนี้ก็มีบ้านนะพอจีเนี่ย
บ้านฮักเอเฮบี
เออไม่ บ้านผี
ตามตาม
ปลาเอาคือสามพยางค์เลย
แอด
เนี่ย
บ้านฮักแอดนายบน
อ่า โอ้
ถามเขาไปถามเขาไป
อ่า
เขาเขายกกันสามคนเลยนะ
บ่
ปาดตอบสนาบ่ยั่งเลยแตก
เขาไม่อยากเป็นที่สองนะคะ
เนาะบ่
โอ
กว้างเลย
บ่อ้ยากอะไร
ยน้องห้าแดกดัก
เออเบาเอาพอแล้ว
อ้าวโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้วันเกิดน้อง
เอาพี่เราคลิปนี้ไว้ที่นี่แหละ
น้องอุ้มนะคะ วันนี้น้องเกิดน้องอุ้มแล้วก็ดาวทีมงานพระเอกฟูกเพิ่นบ้านคู่จินเพิ่นนั่นแหละนะครับ ก็เลยจัดเสื้อร์ไผ่ให้กัน
กินแหน่เธอ
เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับจากทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับฝากติดตามสุขุสุขคนนะพี่น้องเด
ตามจริงแล้วเกิดตั้งเมื่อวานแล้ว
กับมือนี่ละมือ
้อนะครับ ขอบคุณคร
เอาแต่ว่าวันัเสาร์นั่นมา
บ